ฝนแล้วก็เข้ามาสิถ้าจะไลฟ์อ่ะ
นิวเหมือนมันนิวไม่เต็มใจอ่ะ
เออ
นิวมันไม่มีใครเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีดิ
หวัดดีเฮียอะไรมันไม่มีใครเลย
สวัสดีค่ะ
พี่ฝนหยิบอะไร พี่หยิบอะไร
แอบสวยไงขายสวย สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
เข็มทิศชีวิต
มึงอะควรจะนั่งยิ้มเฉยๆขอหนึ่งแมท หน้านี้นิวสวยเหมือนสตรอเบอรี่เลยค่ะ
ทรงเหรอทรงแบบอันนี้เหรอ
ไม่ใช่
ทรงแบบเรียวๆอย่างเงี้ยเหรอ
หน้าเป็นรูอย่างเงี้ย
พี่หนูขอกินอันนี้ได้ไหม
หน้าเป็นรูอย่างเงี้ย
อันนี้หนูขอกินนะ
ทานเลย
ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ผ่าน
ไปเอาแล้ว
ตัวจริงมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว ดอกข้าว
อีเป้ยมาแล้ว
เลยมึงอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก มึงกูยังไม่หิวแต่ว่าอร่อยมาก เอาปะ
ไอ้ข้าว
ฝนจะห่อเขากลับบ้านอีกแล้วอีเวน
อีนิวมึงสวยปารีสฮิลตัน มึงเหมือนเสาของโรงแรม มึงโชว์หุ่นให้เขาดูดิ
เสาเขาเป็นรูด้วยหรอ
ไอ้เหี้ย ในดี
ไม่แล้วข้างหลังเป็นแอลกอฮอล์เต็มไปหมด
ไม่ใช่มันเป็นขวดใส่ซีอิ๊วใบโอเขาชอบสะสม ควาย
สะสมซีอิ๊ว
ไม่ เขาสะสมซีอิ๊ว
สะสมทำไม
ก็ราดไปกับปลา
แล้วมึงสะสมอะไร
ห่วงยาง
พระเครื่องเดียว
สะสมยาหรือปล่อยเช่าครับ
อีนนท์
อุ๊ยแรงมากสะสมหรือปล่อยเช่าคะพี่โอ๊ตบอก
เลิกตีบาทยังอะ ชุมชนบ้านบาทมึงอะชุมชน ชุมชนบ้านบาทมึงอะกูดูอยู่ช่อง11อะดีๆ
เมื่อก่อนมึงเคยออกรายการไม่ลองไม่รู้ไหมหรอ ใช่ปะ
กูขายปุ๋ยเหรอ กูขายปุ๋ยเหรอ
ดิน
16 16เหรอ
ดิน
ขายกูขายดินเหรอ
เออดินที่เป็นรูปตา ดินตาไม่ลองไม่รู้อะ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ดูไม่เห็น
ไม่ทำไม่เป็น
วาย แล้วบอกไปไฮโซ อีฝนตอแหละเจ้าค่ะเอ้ยมาดูเธออีฝนลองไม่ลองไม่รู้ได้ค่ะ
แล้วบอกเป็นไฮโซ
แล้วบอกไปไฮโซอีดอกเขาไม่ดูนะคะเขาดูแต่ Good Morning America ค่ะ ฉันเป็นไฮโซฉันเป็นไฮโซแต่ไม่ลองไม่รู้
ไม่รู้ไม่ดู
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวแล้วไหนมึงไม่มึงร้องได้อ่ะ
เอ้ากูบอกกูไม่ใช่ไฮโซกูอยากเป็นเพราะ
อ๋อ
กูอยากมีเพื่อนเป็นไฮโซ
ตอนแรกมึงบอกว่ามึงอยากมีเพื่อนเป็นอะไรนะ
อยากมีเพื่อนเป็นไฮโซหรือเป็นลูกท่านทูต
แล้วตอนนี้ได้ยัง
ยัง
เพราะว่าคบกับ
มึงนี่ไง
มึงไง
ก็มึงบอกกูมึงเป็นไฮโซกูก็เชื่อปะตอนแรกกูใช่เหรอวะ
ไม่ไป เราก็อาจจะแบบผ้ายิ้วห่อทอง
ก็คิดว่าแบบนั้น feel นั้นเทือกนั้น
เออแต่จริงๆแล้วห่อขี้
ไม่ลองไม่รู้
ห่อขี้เลย
อย่างกูนี่ทำงานอะไรได้บ้าง
แอร์โฮสเตส กาตาร์ทำไมอ่ะ หน้าคมๆแข็งๆก็ต้องได้ปะ
ใช่
อย่างนิวอ่ะ
อย่าบอกไม่เอา Korean นะ ไม่เล่นนะ Korean ล่ะ
แบบ
Japan Airlines หรอเอาดีๆ
เคาน์เตอร์เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องเป็นแบบอารมณ์แบบ Chanel Dior
หยุด
เดี๋ยว
ใช่ไหมได้ไหม
ชาแนล
Chanel โอเค Chanel
ไม่แปลเลยอีดอก
ไม่ได้โมยนะ
แล้วที่อย่างโมยเถียงอีดอกหลังอ่ะชอบเถียง
เออ แล้วถ้าขับรถนิวจะขับรถอะไร
ลัมโบกินีอิตาเลีย ของฝนอะไรดี
ทาทาซิงอน
มิล่า
โอ้
ไดฮัตสุมิล่าน่ารักเป็นน่ารัก
เออไดฮัตสุเออ
เออ
น่ารักสไตล์แบบอันนี้ไง มึงแม่รุ่นพี่กูอะ ขับมิล่าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ค่ะ
3วันถึง
มึง ไปกับมึงวันเดียว
เวอร์
จริงๆแบบรถปกติเลย
วันเดียวยังถึงยังอยู่กรุงเทพ
จริงๆมึงรถมิล่ารู้จักมาคันเล็กๆอ่ะ ขับไปเชียงใหม่ค่ะแม่พี่โอปออ่ะ
แล้วตอนเดินลงมาจากรถเป็นไง เดิน
กูไม่รู้กูไม่ได้ไปเขาเล่าให้ฟัง
ไม่เห็น
กูไม่เห็นอีดอกถามอะไรอะอีดอกอยู่บนพื้นฐานอะไรมั่งฝนโอ้โห
ไม่
เขาเรียกคนเสียเส้นอีดอกเนี้ยถามไปเรื่อยอีดอก
เป็นสติไม่ดีเหรอ
อ่ะแล้วชิมอันนี้ให้ดูว่าลูกพลับเราหวานไหม
กูกินไม่เป็น
กินแต่อะไรปกติลูกอีดอก
มึงกินดิ มึงกินลูกจันทร์ค่ะดอกอยู่มึงกินแต่ลูกจันทร์ค่ะดอกมึงกินมะกอกแล้วมึงบอกสตรอเบอรี่ค่ะ
มึงกินมะขวิดค่ะมะขวิดค่ะมึงอ่ะอีดอก โรยน้ำตาลค่ะไม่หวานไงมะขวิด
โอ้ โห
โรยน้ำตาลหน่อย
มือมาเลย กินลูกนี่มึงกินลูกจันทร์ค่ะ
กูกินราสเบอร์รี่ค่ะ Pear มึงอะไรมึงกินอะไรอีดอก
แค่จะรู้ป่ะ
ผักอะไรผักอะไร
ผักเคล กูกินอ่ะมึงกินอะไรผักเสี้ยนอีดอก
ซอยจูแต่กู
ผักกาดหินอีดอก
ที่มันวาซาบิวาซาบิวะผักหินใช่ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เคยกินไงต้องถามพี่ฝนกัน อะไร
มึงดิ
โอ้มึงเปิดมาเลยถ้ามึงไม่ต้องไปใช้ใครมึงอะมาเลยมา
เออเออดีทำด้วยตัวเองนี่แม่
หน้ามันเป็นดน วันนี้หน้าเป็นอะไรมัน
ไม่
หยอดไอ้นี้หน่อยวะ
ฟังนะหน้าเราอะเหมือนจบเซนฟังเลย จริงๆเซนฟัง
จอย
หน้าเราเหมือนจบเซนฟังฝนฟังดีๆแล้วมาต่อจุฬา ตอนเรียนเซนฟังได้ทุนด้วย FS ไปเรียนที่อเมริกา
ใช่ จุฬาต้องอินเตอร์ด้วยเนาะ
จุฬาอินเตอร์เท่านั้นเท่านั้น
เออ
เท่านั้นเลย
เท่านั้น
แล้วนี่วะ
ก็ตามสภาพตามอะไรเลยไม่จบมั่งอะไรมั่งกูแหละแต่ของมึงอะ
อะไร
ดูจาก
ชื่ออะไร
เออภาพกายภาพแล้ว
กูจบใช่ไหม
personality
แล้วเขาจะจบที่ไหน
ก็
เซนฟัง
เต็มเต็ม
เซนฟังซิสเวียเลย
จบเลยปะ
นี่ ใครเห็นด้วยกดหนึ่ง
แต่นี่วะ ก็ทั่วไปเทศบาลร้อน
ทั่วไปเทศบาลต่างๆผิวไงผิวเขาดีผิวพี่เขาอะใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ซิสเตอร์ดุปัตตาเลียน เอาดีๆ
ๆอีดอ เขาบอกว่าเราบูลลี่กันเอง
ใช่ค่ะ
อีดอก
อืมอร่อยนะ
เดี๋ยวนี้นิวจะมีรายการใหม่ใช่ป่ะ
ใช่คือบอกก่อนเลยว่ารายการของเราปังแน่นอนนะคะในช่องโคตรคูล
สรุปคือไม่มีอยู่จริงอันนี้พูดได้ไปอันนี้มาคุยกันเล่นๆแบบ
อ้าว นี่
เหมือนรายการสารแน่ ไอโอก็ทำหนังอยู่
สอนแล้วแน่
อิจฉาพายไก่กูรู้เลย
เออ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยตะวันมันชิมิก
น้อย
เครื่องดื่มM150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เกินร้อย
เห็นไหมรายการพี่กูอีดอก
เอาเสมือนเลย
คนคุณภาพค่ะมึงอะไรก็ไม่รู้โบเบ้อีดอก
อ่ะสรุปมีรายการปะเนี่ย
มีฝากดูด้วยนะคะ สนุกมากรับรองแต่ถ้าดังก็อาจจะยิง
ซ้อมไว้ก่อนเลยไหม
ซ้อมยิงก่อนเลย
มึงซ้อมไว้ก่อนเลยไหมสมมติแบบว่าดังแล้วแบบหูรายการแบบพี่นี่หนูชอบพี่มากเลยแบบที่รายการในช่องโคตรคูลอะ
อาจจะมีเพื่อนเป็นดารา
แต่
ก็ อัพไง อัปเกรดให้เราแบบ
ใส่ไปเรื่อย
แล้วจะทักคนแบบที่มาขอถ่ายรูปอ่ะ
อาจจะต้องมีผู้จัดการหรืออาจจะขายบัตรจับมือ
นอน อีสานบัตรทุบหลัง
วิโมเฮียเนาะ
จริงๆมีรายการจริงๆมีรายการนินิวเป้ยนะคะเป้ยไปเรื่อยแล้วก็
โมจิรัชยาแล้วก็น้องมะม่วงน้องหนุ่มมะม่วงนะคะ
น้องหนุ่มมะม่วง มีมาซื้อสปอนเซอร์ด้วยนะเธอ
ใช่
ชื่อรายการอะไรวะวิบอกยังไม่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 บอก
ยังบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ความลับซุปตาอีดอก
อ่ะเราลองเดากันมาว่ารายการของพวกเราจะรายการชื่อว่าอะไร
หรือว่าเป็นรายการรูปแบบไหน
เออ
เออเป็นนี่ว่าเป็น survival แน่เลยแบบ ชื่อรายการตามหน้าอีหน้ารู
ตามล่าอีกุนเชียงนะ อิ่มอร่อยกับหม่อมเชียง
น้ำ
ฮะ
เคี้ยวปาก
<laughs>
เอาน้ำเหลือแข็ง
อย่าไปรออีโมอุ้ย
เออ
สงสารมัน
อุ๊ยนางบอกว่าชื่อรายการชมรมคนน่าเศร้า
ยังมึงอยู่ไม่ได้เพราะหน้ามึงตื่นเต้น
หน้ามึงก็อยู่อ๋อแต่มึงอยู่แต่มึงอยู่ได้เพราะมึง
กูเศร้า
เออ
เศร้าตั้ง ตื่นกุ่นมอ
มึงตื่นเต้นอะไร
กูตื่นเต้นที่ได้เจอมึง
แล้วถ้าสมมติแยกกันนี้นี่วันนี้กลับไปยังตื่นเต้นไหม
กูเศร้า กูเข้าชมรมนี้ได้ เหมือนปารีสกับคิม
กิมจองอึนอีสับ
เอ้ยได้อยู่นะได้นะเอาดีๆได้นะ
ได้ได้ ได้
เพิ่งเลิกกับผัวนี่
ได้อยู่แล้ว
ได้นะ
ได้เลยพี่ฝนเป็นคิมจองอึนได้
กูเป็นคิมจองอึนเหรออีนิวอ่ะ
อืม
ปารีส
คิมคาเดเชียน
อีนิวคือปารีสเหรอปารีสอะไร
ฮิลตันอยู่แล้วเท่านั้น only ว่าไง only พี่สาวดู
Why not
นางบอกอีโมสวยมากแม้ขนาดไม่เห็นหน้าอ่ะไปให้ดูหน้าไปดูให้ดูหน้าอีโมหน่อยโอ้โหมึงดูชุดเขาดิ
เออ
อ่ะมึงว่าไงอ่ะ
แล้วไอ้เป้ยเป็นไรอ่ะลงทำไมอ่ะ
เออ
เอออีโมชุดมันเกินไปอ่ะ
เอออีโมเหมือนไม่ใช่คนอ่ะ
แม่
อีโมเหมือนไม่ใช่คนอ่ะอีดอก
ไม่เป็นไรแต่มีอีฝนอยู่กูก็ เลยไม่ค่อยอะไรไงว่าอีฝนขนาด
อะไร
หญิงแท้อะยังแบบสู้อีโมไม่ได้เลย
เออ
มึงเป็นผู้ชาย มึงเป็นกระเทยมึงก็
ทรงเรามันเหมือนไกด์นำเที่ยวอ่ะพี่ฝน
ไม่แล้วส่งอีและอีนิวมันเลอะไปหมดเลยมันเหมือนมันกินอะไรแล้วมันเลอะไปทั้งหน้าเลยอ่ะ
อ๋อ
กินยังไงอ่ะ กูไม่มีช้อนตักอะไรเลยเหรอ มันเลอะอะไรขนาดนั้นนะฝนมึงเวอร์ไปปะ
จริงจริง
จริงเหรอ
จริงมันเหมือนมันแบบ
มันเลอะไปหมดเลย
เอาอีพี่ยังไม่มีมือเลยเหรอเอาหน้าคุยเลยเหรอ
อีฝนเวอร์พูดจาอะไรเวอร์ไปหมดอีดอกเอาดีๆ
แล้วอีนิวมันเหมือนมันสุยไปทั้งหน้าเลย
สวยป่ะ
มันสุยว่ะมันสุยข้าวไปทั้งหน้า
สวยอะไรสวยคืออะไร คำว่าสวยอ่ะ มึงหามาจากไหนแล้วมึงบอกมึงเป็นไฮโซ
เออ
เหมือนมันเอาหน้ามันสุยแบบสุยหรือว่าหน้ามึงเปียกๆจัง
อีฝนมันผัวเด็กแว้นเอาแบบเบิ้ลเอาเขม่าใส่หน้าอีดอกตอนเบิร์นยางอ่ะ
หน้าเลยนะหน้ามือแปลก
ใส่ เออ
หน้ามึงแปลกๆนะ อีนิว
หน้ามึงยังลืมเลอเหมือสีโต
มันหน้ามันสุยอะไรอ่ะใหญ่น้องยังบอกเลยว่าหน้าพี่นิว
สุยแปลว่าอะไรแล้วเขาถามสุยแปลว่าอะไรฝน
เออสวยแปลว่าอะไร
ก็หน้าแบบนิวไงหน้าสุยๆอ่ะ
มึงไปใช้กับใครคำว่าสุยในวงการไฮโซมึงอ่ะ
วิเพียบค่ะ เขาเก็ตหมดค่ะ
เขาคุยกับมึงไหมตอนไปงานอ่ะ
สุด
ไฮโซปาร์ตี้มีคนคุยด้วยไหม
ใครสัมภาษณ์มึงนะ
อะไร
คนที่มาสัมภาษณ์มึงอ่ะ
พี่แหน่ไงเป็นความฝันที่เราอยากจะแบบ อยากจะออกรายการกรุบกริบกรุบกริบ
รายการอะไรหนึ่งสองสาม
กรุบกริบกรุบกริบกับแหน่นะจ๊ะอย่างนี้กับรายการมาร์คมากๆอยากออก
กับไหนนะจ๊ะ อ๋อ
เขาจะมาถาม
อะไรนะ มาร์ค
มาร์คมากๆเขาจะถ่ายแต่พวกไฮโซมึงออกยัง
แล้วมึงอ่ะ
ก็ยังไงกูยังไม่ได้บอกกูเป็นไฮโซเลยมึงบอกมึงเป็นไฮโซแล้วอีฝน
EP หน้าหรือเปล่าเขา
เออกู
เออ
ติดต่อ
อาจจะ
เป็นจริงปะเนี่ย
ไม่เขาถ่ายสต็อกไว้แล้ว
ที่ไหนจัดปาร์ตี้ที่ไหนอ่ะโรงแรมอะไรอ่ะ
โรงแรมมึงไง
สวัสดี บอกสวัสดีข้าวสารอินกูจะตบหน้าให้นะรู้จักแค่นั้นไง
ไม่เอา อะไรนะ
สวัสดีข้าวสารอิน
เขาบอกว่าพี่นิวอยากฟังพี่นิว speak English หน่อยค่ะเป็นแบบได้ไหม
ไม่เอาไม่ดีฝนดีกว่าฝนเออเรียน MS มาตอนที่เซนฟังอ่ะ
เออ
เออ
เจนฟังกูเรียนอะไรนะ
หน้าเหมือนจบเซนฟัง
เออ
เอนิว speak หน่อย
Why not
จะ speak อะไรนักหนาฝน
ไป
ทำไมอ่ะเขาอยากรู้มึงจะพูดได้หรือเปล่า
ฝนก็มีผัวฝรั่งฝนก็พูดดิอะ
ไม่ใช่แต่ว่านิว native มากกว่าเราเพราะว่าแบบว่านี่คือทุกวันนะที่ได้ภาษาอังกฤษเพราะนิวสอนเลย
เขิน I boring
Why
You speak very much อะ you know อ่า มาเล่าประสบการณ์ดีกว่าเป็นภาษาอังกฤษที่
เออ โอเค
you travel holiday with boyfriend family
เออ เออเออ
in USA
yeah
where you travel
Florida Texas a lot
ฮะ
oh many towns and you
No I ask you
เออ
you go คะ
Go ค่ะ yes
อ๋อมอเตอร์ไซค์
อ๋อโบ๊ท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 
โบ โบ๊ท from Thailand
หรอ
From Thailand.
Yes.
โอ้
อันดามัน If you from อันดามันอ่ะ If you อ่าวไทยอ่ะ you turn สิงคโปร์นะ มาลากา no
No, no.
อันดามัน
อัน
โอเค พังงา
ใช่ไปทำงาน
พังงา and บามา
เบอร์มาเบอร์
บังกลาเทศ
เออ
อินเดีย
แปซิฟิกแปซิฟิก
แปซิฟิกโอเค
เออโอเค
not far.
OL 70 7.0
TOEIC เราได้เต็มพันนะคะ คนไทยคนแรกค่ะ I speak very much.
อืมเฮ้ย your
Yes.
pronounce so really well.
Same ฝรั่ง you know.
Who teach you?
I learn I เรียนเอง
ปารีสฮิลตัน
For อ๋อ I friend from I friend Paris Hilton. I like pink color and I go travel Beverly Hills with my friend.
เอ อ
Very good.
วิคา
With sport car open
เดอะดอก
<laughs> open door open door open door ทำเหี้ยอะไรเหี้ย Open door
ขับรถไปเปิดประตูไป
Lamborghini open door
แลมโบกินีอิตาเลีย
Lamborghini Italia open door.
เปิดประตูทำเหี้ยอะไรวะ เออ
อะไรกันต่อ
I love America very much.
เออ
อืม
อืม I know ต่อพี่ฝน
เหรอ
ทำไมอ่ะ
Only Fan เหรอพาริสฮิลตัน
I have Hollywood friend very much.
อ้าว who is it?
Selena Gomez.
โอ้ and
เซนาวิลเลียม
เขาเป็นดาราด้วยเหรอ
ตอนติด
เซเลน่าโกเมสเทเลอร์สวิฟ
เออ อืม
I friend
อืม
แก๊งvery much.
Where's your boyfriend ล่ะ
Hollywood
เออ
actor
เออ
very much same.
Date now you date who?
ชอนเมนเดสอันนี้กระซิบกระซิบกระซิบ กระซิบกระซิบแต่มันติดไมค์ไง ชอนเมนเดส ติดไมค์
เหี้ย เออ เมืองไทยพังแน่นางบอก
เมืองไทย
Native สุดๆ thank you
พังแน่
เออ
แม่
กินดิ
เออ มาโนแล้วกวักมือเรียกมือเต็มเลย รัตนา แม่
กระซิบเบามาก
เออ
แถวหน้าอเมริกาเขาบอก
แถวน้ำอเมริกาเลยแม่
เอออ่ะสรุปอยู่ที่ LA ใช่ป่ะ
เบเวอร์ลี่ฮิล
อืม
ยู
หิว อร่อยไม่สิกินได้อร่อย
อืมอันนี้ไม่อร่อย
ไส้ถั่ว
ยู บ้านสามีอยู่ที่ไหนที่รัฐอะไร
เขาบอกว่าไปฝาแฝดกันอ่ะนี่อ่านเมนให้อยู่
รัฐอะไร
รัตนาไง
เหี้ย อีฝนเป็นไรอะเหี้ยจิตหลุดหรอ
โอ้บ้า
กูเหรอ
ปริยาอะไร
ผัว บ้านพี่จอร์จอยู่รัฐอะไร
รัตนา
ฝนไปแล้วนะ นี่ฝนไม่ได้แล้วนะอีดอก
ว่ายังไงแม่เรียก
jet lag เหรออีดอก
พี่นิวอะไรวะ คุยกับเพื่อนสาว
บ้านพี่จอนร้านอะไร
รัตนา กูบอกมึงอ่ะต้องเผาเรื่องอันนี้มั่งเรื่องแบบนินทาคนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นสมองมันอ่ะเข้าใจปะ
มันไม่ได้แล้วเหรอ
เออ
แล้วมึงอ่ะ
ก็คือนักวิชาการ
มึงคือนักวิชาการ พูดภาษาอังกฤษว่า
นั่นแหละ ถูกเลยออกสุกแล้วสำเนียง
บอกว่าอยากลงคอร์สพี่นิวมั่ง
เอาไปเล่นไหม เสือกเสือกอีนอ ชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่ฝนเราแชร์ให้น้องๆได้ฟังหน่อย มีเพื่อนไหม
อืม
มี
ชื่อ อุ๊ยส้มหวานมากอันนี้อร่อยมาก
ใช่อะไรใช่ไหม
ไม่เคยกินเหรอ
อันนั้นองุ่น
แหมอีดอกโอ้โห
โอ้โห แถวบ้านเรียกอะไร
Orange
แถวบ้านเรียกอะไร
Orange
อะไรอ่ะ
บักมี่ อ๋อก็นึกว่ามันอันนี้มันเปื้อนแก้วมังกร
ใช่
นึกว่าส้มสีแดง เหมือนส้มตุรกีอ่ะเคยไปปะ
อุ้ยคนมันนอกเลยอ่ะ
อุ้ยเขา
อายเขาว่า
พอพี่จอนอยู่ร้านอะไร
เกินฝนเกินจริตอีดอก
พอ พี่จอนอยู่ร้านอะไร
รัตนา
เออ อีนอนคิดถึง รู้จักปะ
สวัสดีค่ะใคร
ไม่เคยใส่งานคนอื่นเขาเลยเหรอ จะไม่คิดจะช่วยเหลือแบบวงการอะไรออนไลน์จะเสพงานอะไร ไม่
กูถึงถามว่าใครกูยังไม่รู้เลยใคร มึงใส่ก่อนเลยเหรอ
ได้เลยจ้าบอกได้เลย
อีหนุ่มมา
ไฟแช็กมีไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
อีหนุ่ม
ก็หวัดดีหวัดดีเขาเออให้หวัดดีคนอื่นมั้งเหอะให้คนอื่นหวัดดีอย่างเดียวเหรอ
เออ
กลับแล้ว
ทำแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไปกันจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แต่ไรอีกนานไหมเนี่ยเขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วฝน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออไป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  พี่เจนนี่ไม่มาเจนนี่ไม่ โอ้อีดอกมันด่ากูอยู่แค่นี้ก่อน
เอ๊ะแฟกทำไมตามันเขียวๆวะ
ตามันไม่ได้เขียวมึงมันไม่มึงหน้าเหมือนปอบไง
นี่นารามันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
อีมีนานุชอีดอกเหมือนนางเงือกมากหน้ามึงอะเอลซ่า
มันสวยขึ้นมาก
อีดอก
หอมเลยใช่ไหม
อุ้ยทำเล่นมึง ฝ่ออยู่นะ
ฝ่อฟัน อย่า